สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสำหรับวันนี้ก็จะมา รีแอคชั่น ส่งทุกคนเข้านอนกับความน่ารักและสดใสของต้าวฟิล์มนราทิพย์เด้อแม่ อาแม่ผู้ใหญ่กับภูมิใจนำเสนอคลิปนี้สิมา รีแอคชั่น คลิปนี้ให้พี่น้องเมืองถึงความน่ารักและความสดใส เอาบัดนี้ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่ปูนา กดแชร์ เพื่อสนับสนุนและผลักดันน้องฟิล์มไปสู่เป้าหมายให้เร็วที่สุดค่ะแม่ต้องแชร์เด้อแผ่ว่าแชร์นี่บ่ได้เด้อแม่เออแชร์ไปเลยค่ะทุกคนค่ะเออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแม่ผู้ใหญ่นำแน่แม่ <laughs> เอา ต้นคลิปนี่สิบอกว่าอย่างหลายเออก่อนที่สิมา รีแอคชั่น ก่อนที่ อันก่อนที่สิมาพูดถึงความน่ารุงน่ารักก็ไปรับชมคลิปความน่ารุงน่ารักการฟุ้งการฟ้อนแม่คือคลิปนี้อะน้องฟิล์มมองมาเห็นกล้องแม่ผู้ใหญ่แล้วก็คือเต้นใส่กล้องรู้ว่าแม่ผู้ใหญ่จะต้องไปลง YouTube น้องก็เลยเต้นใส่กล้องคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่แบบฟ้อนสวยมากแล้วก็เห็นถึงความน่ารักมาก ไปเมืองคลิปแล้วเราจะมาสูรี่กันว่าจริงหรือบ่จริงแม่เอาไปรับชมน้ำกันเลยค่ะ อันนี้ใดล่ะ อ่าดูคลิปนี้เลยค่ะแม่
ไม่มีแต่เขาลงนาสักคนเขาเลือดเข้าตา มือใครนะที่ปล่อยได้ หน่อย พี่น้ำถึงหัวใจของคนมา
น่ะ
หรือกินว่าคนในนารัก
แม่
ไม่มอง
ความน่ารักความเป็นตาแพง
คนละน้อยแต่ที่เธอบอกมาเรื่องอะไรฟังหัวใจ ก่อนความเมตตา เธอจะ รักมาให้ถึงห่วง ห่วงเธอ ทุกวันฉันทำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผ่านตัดอะไรไม่ดี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต
เป็นไงแม่
เรื่องงาม เทวา ระวังมาไว้ มาวันขอตั้งแต่ไม่ฟังแต่ใจคิดถึงแต่เจ้า ไปบอกพี่ว่าจนยังมาบนตะวันแดงคิดหอดให้ความสุขว่ามีเสียงปากนี้ปรากฏใจได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง ก็คนมาทักมันว่าโดน
แม่ เป็นอะไรหลังจากรับชมแล้วแม่แม่คือคำแม่ผู้ใหญ่ว่าบอคือเขาเป็นคนที่ฟ้อนและเป็นคนที่เต้นมีเสน่ห์ทุกคนค่ะ อันนี้บอกเลยค่ะ ตอนแรกว่าสิบมาส่งเขานอนแล้วก็ยันพี่ยันน้องถ่ายันพี่ยันน้องคอง เพราะฉะนั้นข่อยนี่ทุ่มเทเพื่อ เอฟ ซี และข่อยก็สิพยายามผลักดันเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ออกมา ให้คนเห็นต้าวฟิล์มอยู่ในโลกโซเชียลให้เยอะที่สุด ใครจะว่ายังไงไม่สน เป้าหมายคือส่งน้องไปถึงฝัน และให้คนเห็นถึงความน่ารุงน่ารักในโลกโซเชียลแบบหลายๆไผสิว่าแบบใดก็ย่าไผสิว่าเกาะกระแสเกาะอย่างกะย่าเออบ่สนใจ เพราะเป้าหมายคือสิ่งเดียวคือ พยายามทำทุกช่องทางให้คนเห็นถึงความน่ารักเขาและให้เขามี เอฟ ซี เยอะขึ้นและเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แม่ เออ เอาแม่แม่ผู้ใดแน่คะเฮ็ดช่อง YouTube แล้วบ่ต้องการยอดไลค์ยอดวิวมันบ่แม่นผีบ้าได้แม่สิมานั่งเฮ็ดทุกคนที่ทำต้องการยอดไลค์ยอดวิวหมดหนึ่งในหันก็คือข่อยแม่ แต่เพียงแค่ว่าเราต้องการยอดไลค์ยอดวิวแล้วเราจะพยายามทำคอนเทนต์แบบไหน แล้วเราจะพยายามแบบโปรโมทศิลปินคนไหน แค่นั้นเองก็ค่อยก็คือเลือกโปรโมทน้องฟิล์ม ถึงเขาวันณวันนี้เขาอาจจะยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงอาจจะยังไม่มี เอฟ ซี ที่เยอะแยะ หรืออาจจะยังไม่อาจอาจทำคอนเทนต์เขาอาจจะยังไม่มีแบบยอดไลค์ยอดคนติดตามเราเยอะๆ ก็ไม่เป็นไรทำด้วยใจรัก สักวันหนึ่งการทำอะไรมันก็ต้องใช้เวลาทุกคนค่ะเหมือนกับเราผลักดันให้น้อง สักวันหนึ่งน้องก็ต้องประสบผลสำเร็จ อย่างตัวแม่ผู้ใหญ่เอง ณวันนี้เราทำเราก็ต้องใช้เวลาในการที่เราจะประสบผลสำเร็จในช่องของเราเหมือนกัน แม่ เออ แม่นบอแม่ผู้ใหญ่ว่าถูกบอแม่เป้าหมายแม่ผู้ใหญ่ต่อไปก็คืออะไรคะหนึ่งแสนผู้ติดตามค่ะ ทุกคนค่ะ เออกลับเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่แน่ เออ แล้วแม่ผู้ใหญ่มา รีแอคชั่นศิลปงศิลปินกับเพื่ออย่าง เพื่อโปรโมทและสนับสนุน เออ คนที่เรารัก คนที่เราชื่นชอบ แม่ เอาบอกว่าอย่างหลายกะสิให้มึงอีกจะคลิปหนึ่งกะสิให้มึงถึงความน่ารักอีกจะคลิปหนึ่งน้ำกัน คือเอาแบบเอาแบบฟ้อนงามๆเออโจ๊ะๆเนาะอ่ะขนาดดุกดิกดุกดิกสุดๆเลยยังหล่อแม่เอามึงเอาดูแม่ โอ๊ยเจ๊
สายตาจ้องมองยังได้จ้อง
ตุ่มตุ่มกูมี <laughs>
ตาไอ้บอกว่า สายตามองดอกโตดอกลาแต่ว่าว่าไม่ โอ้สวยเจ้าแก้มเราย้ำแรงสักคน ห่วงใย
ความน่ารักแม่
ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้ครับผม ขอบคุณครับ สายตามองยังเห็นน้องก็ยังพอ รู้ตัวสายตาเจ้ามองยังได้จ้องต้องเราเห็นน้องทำ แต่ตามมาไอ้บอกกล้าเออสำนีกับเมอ สายตามองเราน้องก็รู้ลำบาก อย่ามาให้ยาแก้ ออกความสวยเจ้าแก้มเรายำแรงสักคนบ่หัวใจคน สายตาบ่หัวใจคนก็ไม่รู้ สายตา
แม่ เป็นอะไรพี่น้อง เห็นถึงความน่ารักเห็นถึงความสดใสแล้วเป็นยังไงบ้างคะแม่อันแชร์อีก
เข้าจริงเรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาดอกนาสักคนเขา ถึงเลือดเข้าตา มือกายนางที่ไปได้ หน่อย มีน้ำเยอะหัวใจของคนป่าแลสักคนคือลูกอีกตาล้วนที่แม่นารักต่างบ่มาไปยังน้องกันไม่มามันเกียรติเขากับกันมาสวมมาซะหน่อยคนละน้อยอลีเธอละเด่นบ่มาลืมบ่ได้วางหัวจะบ่ ขอได้ความ
เป็นได้ไดล่ะแม่ความน่ารักหัน ถูกใจพี่ถูกใจน้องบอ ฮะ ความน่ารักนี่ถูกใจพี่ถูกใจน้องบอบัดนี้แม่ เออเอาเมืองสำนี้แหละส่งเขานอนสำนี้แหละมือนี่เอาพอหอมปากหอมคอแม่เออ คันอัน รีแอคชั่นทุกซอกทุกมุมหลายบัดนี้ตื่นเช้ามากก็จะซีรีแอคชั่นคลิปใดอีกแต่ก็คือจะพยายามออกมา รีแอคชั่นแล้วก็ให้เราเห็นถึงความน่ารักและความสดใสทุกวันทุกวันค่ะทุกคนค่ะอย่าเพิ่งเบื่อ วันที่ยี่สิบแม่ผู้ใหญ่ถึงจะไปเจอน้องแล้วก็ถ่ายคลิปมาฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่แล้วทางจะมานั่ง รีแอคชั่นถึงความน่ารักน้ำกันใหม่ด้วยแม่เด้อช่วงนี้ก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนแต่ก็ เห็นถึงความน่ารักเห็นถึงความสดใสของน้องค่ะทุกคนค่ะเออก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ผู้ใหญ่ปูนาเด้อคันมากเด้อเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะมาปรากฏตัวให้ทุกคนได้รับชมเช้าเที่ยงเย็นไปเลยค่ะแม่สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนค่ะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะในการ รีแอคชั่นค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ